ชีวิต intern อย่างเรามีอะไรให้คิดเยอะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ เรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องดูแลพ่อแม่ และที่สำคัญเรื่องเรียนต่อ เรียนต่ออะไรดี แต่แต่วันนี้แอมมีข่าวดีมาบอกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฝักใฝ่ใน medicine ก็บ้านฮอกวอตส์เอ้ย พระปกเกล้าเนี่ยเขาเปิดรับสมัคร train resident med กันแล้วนะคะ จากใจนักศึกษาแพทย์ตัวเล็กๆที่วนคลินิกที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆ ความรู้อัดแน่นแน่นอน แต่เพื่อความ insight มากกว่านั้น เรามาแอบสัมภาษณ์พี่ๆ resident ที่เขาจบจากพระปกเกล้ากันดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย
ก็ตามสไตล์โรงพยาบาลศูนย์เนาะแต่เชื่อว่าภายใต้ความหนักที่เราเจอเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆแล้วก็มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เราได้เจอแน่นอนค่ะเชื่อว่าทุกคนจะมองว่าเรื่องการเหนื่อยกายเป็นเรื่องจิบๆเลยค่ะ
จุดเด่นของที่นี่เลยเนี่ยก็คงมีหลายอย่าง มันทำให้เหมือนเราได้เป็นเจ้าของไข้ของคนไข้จริงๆนะครับ และ staff ที่เนี่ยดีมากนะครับ อาจารย์ staff หลายๆท่านทุกๆท่าน ที่เนี่ยบอกก่อนว่าคือเขามี staff ครบทุกหน่วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปรึกษา staff ได้ตลอดเวลา ทั้งในเวลาหรือว่านอกเวลา ถ้ามีเคสที่จำเป็นฉุกเฉินก็สามารถที่จะโทรหา staff ได้เลยนะครับ หัตถการครับที่นี่ทำหัตถการเยอะมากทั้งที่ invasive หรือว่า non invasive ซึ่งหายากมากที่เราจะได้ทำหัตถการเยอะๆ
นอกจากเรื่องของเคสแล้วคิดว่าที่นี่ก็มีกิจกรรมวิชาการที่หลากหลายค่ะ น้องๆจะได้เรียนรู้ทั้งในแง่ของ interesting case morbid mortal conference การฝึกการอ่าน journal club รวมไปถึงการทำ admission round ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ของที่นี่ก็ดีมากๆเลยค่ะ มีหอพักที่สบาย อาหารอร่อย แล้วก็ยังสามารถไปออกกำลังกาย ซึ่งเรามีสวนสาธารณะหน้าโรงพยาบาลทำให้น้องเนี่ย training อย่างมีความสุขค่ะ อาจารย์ดุไหมล่ะคะ ไม่เลย คือแบบรู้สึกว่าอาจารย์ที่นี่ใจดีมากๆค่ะ
การเรียน med ที่มัน happy หรือการเรียน med ที่มันไม่เครียดไม่กดดันมากจนเกินไปเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับที่นี่เนาะอยากจะเชิญชวนทุกคนให้เข้ามาเรียนกันมันได้หลายๆอย่างมากกว่าความรู้จริงๆครับ
ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนที่มีความสนใจในอายุรศาสตร์นะคะ แนะนำให้เลือกมาเป็นเมดพระปกเกล้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ พี่รับรองว่าน้องๆเลือกที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ